เอาพี่น้องจ๋ามื้อนี้จะลาบไก่เด้อจ้า มีพริกแห้งนะคะ จะเอาไปทอดน้ำมันก่อน อันนี้ก็หอมแดงซอยเลยจะทอดน้ำมัน นี่ก็กระเทียมสับ จะไปทอดน้ำมันนะคะ ทอด อันนี้ก็มีต้นหอมผักชีสด แล้วก็ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่ง หรือว่าบางคนก็เรียกหอมเปรย์หรือบางคนเรียกผักชีเลื่อย ภาษาไทยก็เรียกผักชีฝรั่งเนาะค่ะ มาหั่นไว้ เนื้ออก เดี๋ยวเราเอามาสับนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ สิลาบไก่สู่กินเด้อจ้า มาซอยสับไก่แน่ มาซอยสับไก่แน่เด้อจ้า สิลาบไก่สู่กินมื้อนี้ เอาหนังไปต้มก่อนนะพี่น้องจ้า เอาหนังไก่ไปต้มก่อนเนาะ พี่น้องจ้า ต้มหนังไก่แล้วนะคะ หนังไก่ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเกลือรสดี มีกระดูกก็ต้มกระดูกด้วยก็ได้ค่ะ แต่เราจะไม่ใส่มะขาม เอาพี่น้องจ้า เฮาตักเอาอันหนังไก่มาไว้มันเย็นแล้วค่อยหั่นเนาะ
โอเค
เอาหอมกระเทียม เอาหอมลงก่อน น้ำมันร้อนแล้ว เฮาสิเจียวหอมกระเทียมก่อนพี่น้อง มันจะได้หอมๆ เอาหอมแดงมันมีน้ำ เวลาเจียวให้ล่วงหน้าไปก่อนเด้อ อย่าฟ้าวใส่พร้อมกัน
โอ้ย แม่นะ
โอ้ เอา ใส่ พอหอมไก่อันนั้นแล้ว เฮาก็ใส่กระเทียมลงไปบัดนี้พี่น้องจ๋า ลืมเปิดกล้อง เจียวกระเทียมไปมันเหลืองเด้อพี่น้องจ๋า บัดนี้เฮาค่อยสิเจียวไอ้ทอดพริกเนาะ อันนี้ข่าเด้อจ้า ข่าสับ ที่จริงข่าสับเฮาต้องไปคั่วไฟเด้อจ้า คั่วมันหอมๆ ไฟอ่อนๆ หอมๆ แต่ว่าฟ้าวเฮ็ดก็เลยทอดคือกันเลย ทอดพริกลงไป พริกล้างน้ำเนี่ยมันกระเด็น
Oh my god.
เบิ่งให้นะพี่ ทอดพริกให้กรอบก่อนเด้อ
ไม่รู้แล้ว
พี่น้องจ๋า เอาทำตาใส่ พอพริกอันแห้งมันใกล้นั่นแล้ว เฮาก็ใส่พริกผงไปนำ เวลาใส่ลาบมันจะได้มีสีสัน ใส่พริกผงไปทอดด้วยจ้ะ ทอดไฟอ่อนๆ เด้อจ้ะ เอา บัดนี้เฮาสิขยำ เอาเกลือกับไก่ขยำกันนิดนึงเนาะ ใส่เกลือนิดนึง ใส่มะนาวนิดนึง เราจะขยำให้เนื้อไก่มันนุ่ม มะนาวเด้อ เดี๋ยวขยำไปเรื่อยๆ นะพี่น้องจ๋า จัก 10 นาที 15 นาทีเด้อ ได้แล้ว พอละ ขยำมันนุ่มแล้วพี่น้อง กะว่ามันนุ่ม แล้วสิเอาไปต้มน้ำร้อนเด้อ ร้อนก็เอาน้ำต้มไก่นี่แหละพี่น้องจ๋า น้ำที่เราต้มไก่ เอาน้ำต้มไก่ร้อนๆ เลยจ้ะ น้ำบักนาวกับน้ำเกลือมันจะออก อย่าไปใส่ไฟแฮงเลยพี่น้อง ต้องรวนไฟอ่อนๆ เอาพี่น้อง น่าจะสุกแล้วล่ะเนาะ พี่น้อง สิเอาน้ำออกก่อนเด้อจ้า เอาน้ำใส่น้ำต้มนี่ล่ะ เอาน้ำมัน เอาพี่น้องจ้า เอาน้ำต้มไก่ฮ้อนๆ นะ เอามาใส่อีกหน่อยหนึ่ง เพราะมันมีน้ำพริกผงไป ใครมักเผ็ด ใส่พริกผงแล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ผงนัวพี่น้องจ๋า อันนี้หนังไก่เด้อพี่น้องจ๋า หนังไก่นี่มันหลายโพดบ่ตันเด้ บีบบักนาวเด้อจ้า ตอนเฮานวดเนื้อไก่ อันเฮาใส่บักนาวแน่แล้ว ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า สิตักเอาเนื้อพริกผงใส่ เป็นสีสันนะ เป็นตาเผ็ด พ่อใหญ่เสิร์ชเผ็ด พอใส่น้ำปลาจักหน่อยพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า คลุกอีกจักหน่อยหนึ่ง ซิมเบิ่งแล้ว สมควรใส่บักนาวอีกจักหน่อย แล้วเฮาใส่อันนี้ อันนี้ก้อนเลือดเด้อจ้ะ ก้อนเลือดต้ม ต้มแล้วมาหั่น บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนต้ม มีตับมีกึน เฮาก็เอามาต้มแล้วก็หั่นใส่ ก็สุดท้ายเลยค่ะ สุดท้ายเลย ใส่ข่านะจ๊ะ ข่าทอดแล้ว แล้วก็หอมกระเทียมทอดนี่นะ ใส่ไปเลย คลุก
ได้ปะ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
นี่ล่ะพี่น้องจ๋า โอ้ ต้นหอมผักชี ผักชีเลื่อย ผักชีฝรั่งนะพี่น้องจ๋า พู้น วันนี้คลุกเบาๆ จ้ะ ใส่ผักไปแล้วคลุกเบาๆ เด้อ เดี๋ยวผักช้ำไม่อร่อย อ้าว พี่น้องจ๋า เนี่ยได้แล้ว ไปกินข้าวกันจ้า เอาพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกันบัดนี้ กินข้าว
กินข้าวกันเด้อพี่น้อง
<laughs> มาเด้อจ้า มาเด้อ เอากินกับลูกสาว อุดมสมบูรณ์แถวนั้นแถวนี้ โอ้ ของบ้านแม่ของงาม พี่น้องจ๋า สิไปเอาซาเล้งจ้า ไปคนละหมู่บ้าน ไปซ่อมซาเล้งไว้ ซาเล้งฮ้างหลาย เป็นเดือนแล้ว 2 เดือนแล้ว บ่มีซาเล้งขับไปนายามจำเป็นมา มาฮอดแล้วพี่น้องเอาซาเล้งมาซ่อม พ่อใหญ่แล้วซ่อม เบิ่งข่อยเป็นคนขับซาเล้งตามรถพ่อใหญ่เสิร์ชสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ซ่อมได้แล้วจ้าแล้ว วันนี้มีแต่สิขับกลับนำทางเด้นี่ข่อยมาเปิดนำทาง <laughs> เอาเบิ่งข่อยสิขับได้บ่นั่น ตอนมาเอามอเตอร์ไซค์พ่อใหญ่เสิร์ชมาตอนไปข่อยต้องขับซาเล้งไปพี่น้องจ๋า เบิ่งข่อยสิจับได้บ่โอเคไป บ่ไปไวดอก